สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวนะฮะ คันเร่งไฟฟ้า StepWin ให้ช่างวินนะครับ เพิ่งติดมาวันแรก ถามว่าเห็นเห็นผลเลยไหมเห็นเลยนะฮะ อ่า ISUZU สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยมันจะมีช่วงช่วงฟรีของคันเร่งอยู่ประมาณ ประมาณ เซนหรือสองเซนนะฮะ ปกติอ่ะมันจะเป็นช่วงฟรี แต่พอเนี่ยพอเราติดคันเร่งไฟฟ้าของ StepWin มาฮะวิ่ง วางเท้าลงไปนะฮะแค่วางเท้าลงไปนะยังไม่ได้กดนะ วางเท้าลงไปแล้วช่วงฟรีของมันอ่ะเนี่ยฮะ ผลตามที่เห็นฮะ รอบจะอยู่ที่สิบนิดๆแล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่หกสิบโดยที่เราไม่ต้องออกแรงกดคันเร่งนะครับผม ดูนะฮะ อันนี้คือใช้งานจริงนะฮะ แล้วก็จะเห็นผลตอนที่ออกตัวนะฮะช่วงออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม คันเร่งแทบแทบจะไม่ได้ใช้แรงนะฮะแทบไม่ใช้แรงกด ตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลนะผมเชื่อว่าตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมรถมันถึงประหยัดน้ำมันขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้กดคันเร่งเยอะน้ำมันก็ไม่ได้เปิดลงไปเยอะนะฮะดูฮะอันนี้ผมแค่วางเท้านะครับไม่ไม่ไม่ได้พูดเกินจริงนะฮะผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ ผมซื้อมาในราคาเต็มนะฮะแต่ว่าเนี่ยฮะ ดูเลยครับอันนี้ขับจริงๆนะฮะ FVM สองสี่ศูนย์นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะอัตราสิ้นเปลืองหรือว่าส่วนต่างของน้ำมันที่เหลือให้ชมนะครับผมสวัสดีครับ